ครับผมเชื่อว่าบรรยากาศในหอประชุมแห่งนี้ก็น่าจะอิ่มเอมมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ ในช่วงนี้เรามีบทเพลงเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงประจำใจของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีหัวใจที่สุดยอดมากนะคะและเป็นเพลงที่เรียกว่าอยู่ในใจของเธอเป็นเพลงที่เธอร้องเป็นประจำนะคะร้องให้ผู้อื่นฟังและร้องให้ตัวเองได้ยินนะคะวันนี้เธอเดินทางมาจากแดนไกลค่ะคุณประสานเพื่อที่จะมอบบทเพลงเพลงนี้ให้กับพวกเราทุกคนที่นี่ค่ะ
ครับ ครับบทเพลงนี้มีชื่อว่ากำลังใจจากแดนไกลครับ
จากถิ่นทิ้งฐานมาไกล สิ่งหนึ่งย้ำความทรงจำ ก่อนเคยรับคำกับแม่เอาไว้ ไม่ลืมเลือนเรียนจบแล้วลบไปบ้านเอาปริญญาไปเยือนผ่านวันพ้นเดือนมาเกือบสี่ปี เห็นเสื้อครุยอยู่รังๆอยากไปถึงฝั่งฝันสักทีแต่วันนี้ ยังต้องสู้ทนต่อไป กำลังใจจากแดนไกล ส่งผ่านเข้าถึงในใจ ให้มีชีวิตและความรู้สึก นึกถึงความสำเร็จ นึกถึงความใฝ่ฝัน และจะรอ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 วันด้วยความตั้งใจ อุปสรรคมากเหลือจะทน เจ็บปวดเสียจนร้องไห้ กัดฟันฝืนใจไม่ให้ยอมแพ้ ง่ายๆเหน็ดเหนื่อยทดท้อเหลือเกินทางเดินที่แสนยาวไกล เหลือบแลหาใครก็ไม่เห็นมี เห็นเสื้อคลุยอยู่รังๆอยากไปถึงฝั่งฝันสักทีแต่วันนี้ ยังต้องสู้ทนต่อไป กำลังใจจากแดนไกล ส่งผ่านเข้าถึงในใจ ให้มีชีวิตและความรู้สึก นึกถึงความสำเร็จ นึกถึงความใฝ่ฝัน และจะรอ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 วันด้วยความตั้งใจ และจะรอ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 วันด้วยความตั้งใจ
น้องบิว กฤตยาภาวงศ์ชัย และน้องบิวกัลยาณีจากอาสยามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าขอบคุณมากที่มอบบทเพลงที่ทั้งไพเราะแล้วก็ประทับใจนะครับ
ค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่รู้ว่าตัวเองเป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็ ครั้งแรกที่ได้ข่าวเลยเนี่ยก็วันนี้จริงๆมีงานที่จังหวัดเกาะสมุยนะ
อืมครับ
ค่ะ
คะแต่ก็พอรู้ว่าเราเป็นกำลังใจ ส่วนหนึ่งให้น้องเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องมาให้ได้นะคะแล้วก็วินาทีแรกเลยที่ได้เห็นน้องเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ประทับใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ ที่ได้เป็นกำลังใจให้น้องอะค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะบอกน้องว่า พอพี่ได้มาเห็นน้องเนี่ย คือความทุกข์ต่างๆความท้อต่างๆที่พี่เคยมีมาเนี่ย มันหายไปเลยนะคะแล้วก็อยากขอบคุณน้องมากๆตรงนี้ด้วยที่เป็นกำลังใจให้พี่เหมือนกันตอนนี้ค่ะ
อืมครับ
โอ้โห
แล้วทำไมน้องบิวถึงเลือกเพลงนี้มามอบให้กับทุกท่านในที่นี้ครับ
บทเพลงเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่ตรงกับชีวิตหนูที่สุดในตอนนี้ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าชีวิตหนูตั้งแต่จำความได้หนูก็มองไม่เห็นแล้วเพราะว่าเป็นมะเร็งเนื้องอกในดวงตาจึงมีอันจำเป็นที่ต้องผ่าตัดควักลูกตาออกไปเพื่อรักษาชีวิตไว้ค่ะ
อืมครับ
แต่หลังจากนั้น หนูก็ได้ใช้ชีวิต โดยการเป็นคนตาบอดมาก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายไม่เคยท้อถอยก็ใช้ชีวิตได้เกือบเท่า คนปกติได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน หนูมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นครู เพื่อจะได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่มีอยู่ให้กับคนรุ่นหลังโดยเฉพาะเด็กที่พิการทางสายตาเหมือนกันแล้วก็สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คืออยากจะนำปริญญาใบแรกไปฝากและก็เป็นเกียรติแห่งวงตระกูลด้วยค่ะ
อืม อืม
โอ้โห ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่า
ไม่ใช่แค่ครอบครัวนะคะคุณประสานค่ะ
ไม่ใช่แค่ครอบครัวนะครับ เป็นของระดับวงตระกูลนะ
แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับชีวิตของหนูซึ่งหลังจากที่หนูเรียนกำลังจบปีสามก็ได้เกิด โรคร้ายขึ้นกับหนูก็คือมะเร็งกล้ามเนื้อในระยะสุดท้ายเลยมีเหตุที่หนูต้องได้ สูญเสียแขนข้างซ้ายไปอะค่ะ ความฝันทุกอย่างก็มีอันต้องหยุดชะงักลง ก็คือทางด้านการเรียนและทางด้านดนตรี ถึงแม้ว่าจะตัดแขนไปแล้ว แต่โรคมะเร็งยังไม่ได้หายไปจากตัวหนู หนูก็ยังต้องรักษาตัวด้วยเคมีบำบัดอยู่ ก็เลยจำเป็นต้อง drop เรียนเอาไว้ก่อนค่ะ
ครับ
แล้วการใช้ชีวิตของน้องบิวอยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ยังไง
หนูก็ตอนนี้ก็เช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะอืม ค่ะ
อยู่กับน้องที่ตาบอดด้วยกันอีกสองคน
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือน้องโอ๊ตที่เล่นดนตรีอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อที่มาด้วยกันนะคะ
อ๋อครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องโอ๊ตหน่อยนะครับ ครับ
ทุกวันนี้หนูกับโอ๊ตก็ได้เล่นดนตรีประจำอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงใหม่วันอาทิตย์นะคะ
อืม
เพื่อหารายได้ให้กับตนเองแล้วก็แบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ด้วย
โอ้ครับ
โอ้
ผมเชื่อว่าเรื่องราวของเธอนี่น่าจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะครับแล้วก็ด้วยเหตุนี้นะครับคณะกรรมการจึงลงมตินะครับบอกว่าน่าจะมอบรางวัลพิเศษให้กับเธอนะครับอย่างน้อยก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเธอ เห็นด้วยไหมครับถ้าเห็นด้วยปรบมือหน่อยดีไหมครับ
ค่ะ และถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะคะคุณประสานผู้ที่มอบรางวัลก็คงเป็นใครอื่นไปไม่ได้นะคะก็ขอให้พี่บิวกัลยาณีนะครับในฐานะเป็นไอดอลของน้องบิวเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับน้องบิวค่ะ
ใช่ ครับ และผู้เชิญรางวัลก็ต้องพิเศษสุดเช่นกันนะครับจะเป็นใครไม่ได้นอกจากสดกับเยลเจ้าของรางวัลคนเล็กหัวใจใหญ่เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ แฟนๆเยอะมากนะคะ
แม่หล่อขึ้นเป็นกองเลย ครับและผมขอเรียนเชิญคุณอนุวัฒน์เฉลิมชัยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานบริหารแบรนด์ เอส ซี จี ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง เอส ซี จี นั้นเป็นคนมอบทุนสนับสนุนการทำความดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีใจครับ เพราะว่ารางวัลนี้ เป็นรางวัลที่ ชูเกียรติ และ เป็นรางวัลที่ ประกาศ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียมความเสมอภาค
ครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านเลยนะครับ ทั้งสดเยลนะครับแล้วก็บิวกัลยาณีนะครับแล้วก็น้องบิวแล้วก็โอ๊ตด้วยนะครับ
น้องบิว ค่ะ นะคะ ค่ะ